สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับกิจกรรมเช้านี้มีสาระ วันนี้นำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า mosque M O S Q U E อ่านว่า mosque แปลว่า มัสยิด หรือสุเหร่า อีกครั้งนะคะ mosque M O S Q U E อ่านว่า mosque แปลว่า มัสยิด หรือสุเหร่า ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามความรู้จากกิจกรรมเช้านี้มีสาระ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม จดบันทึกความรู้ลงในสมุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ